พร้อมกัน
ไป
โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า 10ชกลงครับชกลง โจ เขาบอกดูเอ็นเอ้ยเอ็นดู
โอ้ดูเอ็นไม่ใช่นะ
เคยมีใครอ้วกลงสระว่ายน้ำพี่ไหมก่อนหน้านี้
มันจะมีก็ตอนนี้ โอ้ย
เป็นไง
โอ้ยนะตรงนี้ก็สบายแล้วเนี่ย
มึนนะ
มึน
ผลเริ่มต้นนะครับ
โอเคนะครับทำให้แล้วครับ ไม่ได้โม้ครับทำให้แล้วครับ
จะอ้วก
โอเคทุกคนผมว่าวันนี้คง